สวัสดีครับ ทางไทย เอส ซี ก็จะมาพูดเรื่องหัวข้ออุปมาอุปไมย ในหัวข้ออุปมาอุปไมยเนี่ยตามหลักสูตรของกพเนี่ยเป็นการวัดความรู้ความสามารถ ในด้านการคิดหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงของคำ นั่นเอง ซึ่งถ้าเราดูตามหลักสูตรเนี่ย ภาษา วิชาการหรือว่าภาษาทาง ราชการ ที่ กพเองเขาเขาเขียนเนี่ย เขาเขียนว่าการคิดหาความสัมพันธ์ เชื่อมโยงของคำ ซึ่ง ถ้าเรามอง หรือแปลความหมายตรงนี้ออกมาก็คือ อุปมาอุปไมยนั่นเองนะ ในส่วนถัดมา ผมได้ทำตรงนี้ไว้สองหัวข้อหลักการทำข้อสอบที่ดี เป็นการ ทำข้อสอบ อุปมาอุปไมยที่ดีเนี่ย ต้องมีองค์ประกอบ สองส่วนหลักๆส่วนที่หนึ่งเนี่ยคือหาความสัมพันธ์ของคำที่ให้มาได้ถูกต้อง แล้วก็ส่วนที่สอง เป็นส่วนที่ผมเพิ่มเข้ามา จากประสบการณ์ นะ ซึ่งตรงนี้จะไม่มีในหนังสือเล่มไหนแล้วก็ไม่มี ใน ตำรา หรือว่า สถาบันติว ที่ไหนเขาบอกนะ ซึ่งในส่วนที่สองที่ผมเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นส่วนของเกิดจากประสบการณ์จริงๆโดยตรงของผมเองในการสอบภาคกนะ คือจินตนาการหรือเดาใจคณะกรรมการผู้ออกข้อสอบว่าต้องการสื่อความหมายแบบใด เพราะนั้นหลักการทำข้อสอบ โอมาโอไมได้ดี ต้องมี สองหัวข้อนี้นะ เพราะนั้นตัวอย่างเนี่ยผมทำไว้ทั้งหมดใน ในสไลด์เนี่ยทั้งหมดสิบตัวอย่าง ทั้งหมดสิบตัวอย่าง เรามามาดูในตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยผมทำเหมือนกัน เพื่อ เพื่อที่จะตอบโจทย์ ว่าทำไม ทำไมเราถึงจินตนาการ ว่า คณะกรรมการผู้ออกข้อสอบเนี่ยเขาต้องการสื่อความหมายอย่างไร ใช้เฉพาะกับการสอบอุปมาอุปไมยเท่านั้นนะครับ เรามาดูในตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สอง โจทย์ให้มาคือต้นไม้กับราก ตัวอย่างที่สองก็ให้มาเหมือนกันคือต้นไม้กับราก ในลักษณะแบบนี้ คือถามเหมือนกันแต่ตอบไม่เหมือนกันทำไมถึงตอบไม่เหมือนกัน เพราะว่าจุดเชื่อมโยงของคำหรือสิ่งที่กพออกสอบเนี่ยเขาต้องการสื่อความหมายอย่างไร เราก็ต้องไปตอบอย่างนั้น นะ คือคนส่วนมากเนี่ย พอไปสอบ อ่ะเดี๋ยวผมพูดเรื่องเรื่องจำนวนผู้สอบผ่านก่อน จำนวนผู้สอบผ่านในแต่ละปีเนี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีล่าสุดก็ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงไม่ผ่าน ซึ่งผมคิดว่า ตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย คิดว่า เออข้อนี้เนี่ยฉันคิดว่าถูกนะ ฉันก็เลยกา ฉันก็เลยเอาดินสอฝนวงกลมลงไป แล้วในส่วนที่เราคิดว่าถูกเนี่ย เป็นส่วนที่ผิดของของกพไง เป็นส่วนที่ คณะกรรมการผู้ออกข้อสอบเนี่ยเขาอยากนำเสนออีกส่วนหนึ่ง แต่เราเนี่ยคิดอีกแบบหนึ่งมันคิดไปคนละอย่างเพราะฉะนั้นในข้อในหัวข้อที่สองที่ผมเพิ่มเข้ามาเนี่ย ในคำว่าให้จินตนาการด้วยว่าคณะกรรมการผู้ออกข้อสอบเนี่ยเขาพยายามสื่อความหมายอย่างไร ตรงนี้ใช้เฉพาะในการทำข้อสอบอุปมาอุปไมยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นข้อสอบที่ต้องต้องต้องตีความนิดนึง ในในตัวเนื้อหาเองฮะโอเค พอถึงตรงนี้เรามาดูในตัวอย่างที่หนึ่งกับสองกัน ตัวอย่างที่หนึ่งที่สองเนี่ยผมพยายามยกตัวอย่าง เพื่อที่จะมาอธิบายทฤษฎีตรงนี้ เพื่อให้เวลาที่ ท่านเนี่ยไปทำข้อสอบเนี่ยสามารถทำข้อสอบได้ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือต้นไม้กับราก ตัวอย่างที่สองก็คือต้นไม้กับรากเหมือนกัน นะ แล้ว คำตอบเนี่ย คำตอบเนี่ย ก็อยู่ในลักษณะที่คล้ายๆกันนะ เพราะนั้นเรามาดูคำตอบตรงนี้นะฮะ นิดหนึ่งโอเค ผมอธิบายตรงนี้ก่อน ข้อหนึ่งนี่ตอบก ตัวอย่างที่หนึ่งตอบกเป็นลักษณะของสิ่งที่ใช้ในการดูดหรือกินอาหาร ต้นไม้เนี่ยใช้รากในการ ดูด ซับอาหารในแร่ธาตุในดิน ขึ้นมานะ หรือใช้ในการกินอาหารในดินนั่นเอง ตอบกคนกับปากเพราะว่าคนเนี่ยก็ใช้ปากในการกินอาหาร นี่คือการ ลักษณะของเชื่อมโยงในลักษณะการกิน เพราะฉะนั้น เรามาดูตัวอย่างที่สองต้นไม้กับรากต้นไม้กับราก เหมือนกันแต่ตอบคนละอย่างตอบขอ ตึกกับ เสาเข็ม เป็นลักษณะของสิ่ง ที่สัมผัสหรือยึดติดกับพื้นดินในลักษณะถาวร ต้นไม้เนี่ยมีรากยึดติดกับพื้นดินในลักษณะถาวร ตึกเนี่ยเวลาสร้างตึกเนี่ยเราต้อง อ่าทำการ ตอกเสาเข็มลงไป เสาเข็มเนี่ยก็ยึดติดกับพื้นดินในลักษณะเป็นการถาวร ในตัวอย่างที่สองเนี่ยทำไมเราไม่ตอบคอกับงอ เท้ากับล้อเนี่ยก็ติดพื้นดินเหมือนกัน ติดพื้นดินก็จริงแต่เป็นการติดพื้นดิน ในลักษณะที่ไม่ถาวร คือเท้าของเราก็เดินไปเดินมาสัมผัสดินก็จริงแต่เดินไปเดินมา ไม่ได้อยู่ในลักษณะถาวร ล้อรถก็เหมือนกันฮะก็วิ่งไปตามถนน ก็ไม่ถาวร เพราะฉะนั้น ในตัวอย่างที่สองเนี่ยคำตอบก็คือตึกกับเสาเข็ม เสาเข็มเป็นการฝังลงไปดินในลักษณะถาวรเช่นเดียวกับราก ผมยกตัวอย่างแรกมาให้ดู แบบนี้ เพื่อที่จะสื่อความหมาย ให้ท่านได้เข้าใจว่า บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ท่านคิดว่าถูกกับสิ่งที่คณะกรรมการผู้ออกข้อสอบเขาต้องการนำเสนอเนี่ยมันคนละอย่างกัน พอมันคนละอย่างเวลาตรวจข้อสอบคะแนนไม่ผ่านผลสอบมาก็จะเป็น เป็นไปตามที่อ่า อ่าคนส่วนมากก็สอบไม่ผ่านนั่นเอง เพราะนั้นปิดจุดตรงนี้เลย ถ้าท่านคิดว่าเออตรงนี้เนี่ยตอบตรงนี้อืม ท่านต้องเดาเลยนะว่าคณะกรรมการเนี่ย ในการออกข้อสอบข้อนี้เขาต้องการสื่อความหมายอย่างไร เขาต้องการสื่อความหมายอย่างไรด้วยทุกครั้ง หนึ่ง นำคำตอบมาเทียบกับโจทย์ แล้วเอาไปคิดเพิ่มว่า คณะกรรมการเขาต้องการสื่อความหมายในลักษณะแบบใด ตรงนี้ผมพูดเป็นที่แรกนะฮะเรื่องของของเราต้องจินตนาการไปถึงคณะกรรมการด้วยว่าเขาต้องการสื่อความหมาย แบบไหนนั่นเอง ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านไปตัวอย่างที่สองผ่านไปแล้วมาดูตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามเนี่ยผมพยายามที่จะนำเสนอในส่วนของคำถาม ถ้าเราดูเครื่องหมายคำถาม ก็จะอยู่ สลับที่เห็นไหมสลับที่บางครั้งเราอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้นะ ผมก็เลยทำตัวหนังสือสีฟ้าๆนะถึงแม้ว่าคำถามหรือจุดที่ให้หาความสัมพันธ์จะอยู่สลับที่ก็ตามแต่การหาความสัมพันธ์ก็ใช้หลักการเดียวกัน ใช้หลักการเดียวกันคือหนึ่งหาความสัมพันธ์ของของคำแล้วก็สองก็จินตนาการด้วย ว่าเขาต้องการสื่อถึงอะไร กอไก่ประชาชน แล้วก็สอนหนังสือ ขอไข่ รัฐบาลกับนักเรียน คอควายรายรับกับเงินเดือนงองูมหาดไทยกับศึกษาธิการ เป็นยังไง เป็นยังไงเรามาดู คำตอบข้อนี้คือตอบกอไก่นะเป็นความสัมพันธ์ในในลักษณะหน้าที่ คือประชาชนมีหน้าที่เสียภาษี ครูมีหน้าที่ ในการสอนหนังสือ รัฐบาลมีหน้าที่เสียภาษีไหมไม่ใช่ นักเรียนมีหน้าที่สอนครูไหมไม่ใช่ ครูไม่ใช่ รายรับเงินเดือนมหาดไทย ศึกษาธิการครูเนี่ยอยู่กระทรวงศึกษาธิการ แต่มหาดไทยกับภาษีล่ะ ก็ไม่เข้ากันเพราะนั้นสุดท้ายยังตอบกอไก่ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะหน้าที่ นะ หน้าที่ ตัวอย่างที่สามก็คือถึงแม้ว่า เครื่องหมายคำถามของอุปมาอุปไมยจะอยู่ตรงไหนก็ตาม แต่ในความสัมพันธ์ในลักษณะการหาเนี่ย ก็เหมือนกันกับ กับตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองนั่นเอง ตัวอย่างถัดมาอุปมาอุปไมยใน ตัวอย่างที่สี่ เวียงจันทร์กับ ลอนดอน กอไก่กรุงเทพกับเวียนนา ขอไข่ปารีสกับปักกิ่งคอควายโตเกียวกับวอชิงตันแล้วก็งองูนิวเดลีกับนิวยอร์ก เป็นในลักษณะของ อ ทวีปนะทวีป เวียงจันทร์เนี่ยอยู่ทวีปเอเชีย ลอนดอนเนี่ยอยู่ทวีป ยุโรป ลอนดอนอยู่ทวีป ยุโรป กอไก่กรุงเทพอยู่เอเชียไหมอยู่เอเชีย เวียนนาอยู่ ยุโรป เวียนนาอยู่ ยุโรปเพราะนั้น ข้อนี้ยังตอบกอไก่ ขอไข่ล่ะใช่ไหม ปารีสอยู่ยุโรปส่วนปักกิ่ง อยู่เอเชียข้อนี้สลับกันนะ ข้อข้อนี้สลับกัน ถ้าปักกิ่งมาขึ้นก่อนแล้วปารีสไปอยู่ข้างหลังเนี่ยขอไข่ก็จะถูกเหมือนกันเพียงแต่ว่า คำตอบคือเอาทวีปเอเชียขึ้นก่อนยุโรป นั่นเองนะ คอควายโตเกียวกับวอชิงตันโตเกียวเนี่ยเอเชีย วอชิงตันเนี่ยเป็นอยู่ในทวีปอเมริกานะอยู่ในอเมริกา งองูนิวเดลีอ่าเอเชียอยู่อินเดีย แล้วก็นิวยอร์กนิวยอร์กนี่ก็อยู่อเมริกาเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกข้อนี้ อ่าจึงเป็นกอไก่ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะทวีปคือเวียงจันทร์และกรุงเทพเนี่ยอยู่ในทวีปเอเชีย ส่วนเวียนนาและลอนดอนอยู่ในทวีปยุโรปนะ ขอไข่ถ้าตรงนี้สลับที่กันก็ถูกเหมือนกันนะครับคือเอาปักกิ่งขึ้นก่อนแล้วเอาปารีส ไปอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้น ข้อขอไข่จึงผิดเพราะว่าเป็นการสลับที่กันอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้น ข้อสี่ เป็นการหาความสัมพันธ์ในลักษณะทวีป ถามว่าตรงนี้เขาจะถามเป็นเอเชียกับยุโรปไหม เอเชียกับยุโรปไหม เขาอาจจะถามเป็นเอเชียกับเอเชียก็ได้อ่า อเมริกากับอเมริกาอย่างนี้ก็ได้ ในลักษณะของความสัมพันธ์ของ ของแบบโอมาโอไม เพราะนั้นโอมาโอไมเนี่ย ส่วนหนึ่ง คนที่จะทำข้อสอบได้ดีเนี่ย ขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ของของตัวบุคคลคนนั้นด้วย ก็คือตัวผู้ฟังเองนะที่กำลังนั่งฟังเนี่ย ว่าเรามีความรู้ในองค์ความรู้ ในด้านไหนบ้างตั้งแต่เกิดมาเลยเราเรียนรู้อะไรบ้างแล้ว เราองค์ความรู้นั่นนะมาประกอบกัน เพื่อที่จะทำข้อสอบตรงนี้ด้วยนะ ในส่วนถัดไปนะครับตัวอย่างที่ห้า โจทย์ให้มาก็คือพระสงฆ์กับชี กอไก่บัวกับกุหลาบ ขอไข่เบญจมาศกับมะลิ คอควายน้ากับ อา งองูพี่กับน้อง ถ้าเรามองเนี่ยอย่างแรกเลยเลยเลยมองว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นผู้ชายอยู่แล้ว เป็นเพศชาย แม่ชีเนี่ย เป็น เพศหญิง เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้เนี่ย ส่วนหนึ่ง คนจะตอบเลยก็คือคอควายกับงองูซึ่งมันเป็นข้อที่ผิด ทำไมถึงเป็นข้อที่ผิดผมจะอธิบายให้ฟังนี้ คอควายเนี่ย น้าเนี่ย เป็นได้ทั้ง ผู้หญิงและผู้ชาย ใช่ไหม น้าเนี่ยเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ฮะ น้าผู้หญิงกับน้าผู้ชาย เพราะนั้น ข้อนี้จึงผิดไง แล้วก็ข้ององูพี่กับน้อง พี่กับน้องเนี่ย พระสงฆ์เนี่ยกับชีเนี่ย พี่กับน้องพระพระสงฆ์เป็นพี่เหรอแล้วชีเป็นน้องเหรอ แล้วถ้าแม่ชีเขาเกิดก่อนล่ะ ไอ้ตรงนี้ก็ผิดอีกแล้วเราก็ก็ไม่รู้ว่าพี่กับน้องเนี่ย คนไหนเป็นเป็นเพศชายแล้วคนไหนเป็นเพศเพศหญิงเห็นไหม ซึ่งตรงนี้ข้อสอบตรงนี้เราก็ล็อกไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็เหลือเราต้องวิเคราะห์ไปอย่างอื่นว่า พระสงฆ์กับชีเนี่ย เขาต้องการสื่อความหมายอย่างไรคณะกรรมการผู้ออกข้อสอบเนี่ย ต้องการสื่อความหมายแบบไหน พระสงฆ์เปรียบเสมือนดอกบัวไหมอยู่วัดหรือว่าเป็นกุหลาบอ่าหรือว่าเป็นเบญจมาศกับมะลิเพราะฉะนั้นเรามาดูคำตอบกัน นี่คือสิ่งที่เขาต้องการสื่อความหมายตอบข้อขอไข่ เป็นการหาความสัมพันธ์ของสีคือพระสงฆ์สีเหลืองคล้ายดอกเบญจมาศส่วนแม่ชีสีขาวคล้ายดอกมะลิโอ้โหแทบจะไม่เหมือนกันเลย เห็นไหมครับว่า บางครั้งเนี่ย ไม่ใช่บางครั้งทุกครั้งเลยนะกับการทำข้อสอบโอมาโอไม อย่างที่บอกไปแล้วว่าหนึ่ง พยายามหาความสัมพันธ์ของของของโจทย์ที่ให้มาแล้วก็คำตอบแล้วก็สองเดาใจ จินตนาการถึงคณะกรรมการด้วยว่าเขาต้องการสื่อความหมายอย่างไร ผมว่าคนครึ่งหนึ่งจะตอบคอควาย ตรงนี้ ครึ่งหนึ่งเลยนะตอบน้ากับอาซึ่งมันเป็นข้อที่ผิดเพราะว่าเขาไม่ต้องการสื่อความหมายอย่างนี้ คือความหมายของเรากับความหมายของคณะกรรมการเนี่ยมันคนละอย่างคำตอบออกมาเลยผิดไง เพราะนั้นตรงนี้เขาต้องการสื่อความหมายในลักษณะของการเปรียบเทียบของสี สีของเครื่องนุ่งห่มอ่ะ พระสงฆ์เนี่ยสีเหลืองๆคล้ายดอกเบญจมาศส่วนแม่ชีสีขาวคล้ายดอกมะลิ นั่นเองนะ นี่เป็นตัวอย่างที่ห้าในส่วนถัดไปเป็นตัวอย่างที่หก ผักรู้นอนกับผักกระเฉดอ่าข้อนี้หลายคนอาจจะรู้แล้วว่า จะตอบยังไงนะ กอไก่คูหากับถ้ำ ขอไข่ผักกุ้งกับผักทอดยอดคอควายนกกับวายุภักษ์งองูปลากับน้ำ นั่นเอง ข้อนี้เนี่ย ถ้า ผมว่าส่วนมากก็จะตอบได้หรอกเพราะว่า เป็นคำ คำสุภาพนั่นเอง ผักกระเฉดเนี่ยคือเป็นส่วนเป็นเป็นชื่อเรียกของ คำทั่วๆไป ตาม ตามบ้านเราแต่ถ้าเป็นคำสุภาพเขาจะเรียกว่าผักรู้นอนนั่นเองเพราะนี้ คำตอบจึงตอบข้อกอไก่นะ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะคำสุภาพกระเฉดเป็นคำสุภาพเรียกผักรู้นอนส่วน ถ้ำคำสุภาพเรียก คูหา ส่วนข้อขอไข่ อยู่ สลับที่ ใช่ไหมขอไข่อยู่สลับที่ เพราะนั้นเวลาเราไปเลือกตั้งเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปเข้าคูหาคูหานี่เขาแปลว่าถ้ำนะเขาบอกให้เราไปเข้าถ้ำนั่นเองเพราะนั้น ตรงนี้เป็นการ สื่อความสัมพันธ์ความหมายของคำในลักษณะของ อีกคำหนึ่งเป็นคำสุภาพอีกคำหนึ่งเป็นคำที่เรียก ทั่วๆไปนั่นเอง ในตัวอย่างที่หก ต่อไปในตัวอย่างที่เจ็ด เมตรกับเซนติเมตรมายังไง กอไก่ลิตรกับแกลลอนขอไข่ กรัมกับกิโลกรัม คอควายเกวียนกับถังงองูศตวรรษ กับปี ศตวรรษกับปี นั่นเอง ข้อนี้มาจากความสัมพันธ์ของส่วนย่อยแล้วก็ส่วนใหญ่นั่นเองนะ คำตอบก็คือ เขาต้องการสื่อความหมายในลักษณะที่ว่าหนึ่งเมตรเนี่ยเท่ากับร้อยเซน แล้วอะไรล่ะหนึ่งต่อร้อยแล้วอะไรล่ะหนึ่งต่อร้อย คำตอบข้อนี้ อ่า ตอบข้อคอควายเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในอัตราส่วนคือหนึ่งร้อยเซนติเมตรเป็นหนึ่งเมตรและร้อยถังเป็นหนึ่งเกวียนนั่นเอง ร้อยถัง เป็นหนึ่งเกวียนในลักษณะ ที่ ไปในทิศทางเดียวกันนะ ฝั่งฝั่งทางซ้ายเนี่ยเมตรเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่ง ส่วนฝั่งทางขวาเซนติเมตรจะเป็นเลขหนึ่งร้อย เพราะนั้นหนึ่งร้อยก็ไปอยู่ในส่วนของถัง ก็หนึ่งก็อยู่ในส่วนของเกวียนก็ถูกต้อง ข้องูอยู่ สลับที่ ถ้าเปลี่ยนปีขึ้นก่อนแล้วเอาศตวรรษไป อยู่ข้างหลังข้อนี้ก็จะถูกเหมือนกัน เพียงแต่ว่างองูเนี่ยเป็นร้อยต่อหนึ่งไม่ใช่หนึ่งต่อร้อยนั่นเองนะคำตอบเพราะนั้นคำตอบในข้อนี้เขาต้องการสื่อความหมายในลักษณะของอัตราส่วนนั่นเองนะในตัวอย่างที่เจ็ด ต่อไปในตัวอย่างที่แปด ไทยกับ ช้าง ข้อนี้ทุกคนรู้ เปิดข้อสอบมาปุ๊บรู้เลยว่าไทยกับช้างเนี่ย ต้องเป็นสัญลักษณ์ของประเทศแน่นอน สัญลักษณ์ของประเทศแน่นอน กอไก่อังกฤษกับเสือไหม ขอไข่ฝรั่งเศสกับนกกีวีคอควายสหรัฐอเมริกากับนกอินทรี งองูญี่ปุ่นกับแพนด้า ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะ สหรัฐอเมริกากับนกอินทรีนั่นเองเพราะนั้น ตรงนี้ถามว่าทุกคนรู้ไหมว่าไทยเนี่ย สัญลักษณ์คือช้างรู้เพราะว่าเป็นประเทศของตัวเอง แล้วเราจะรู้ไหมว่าแล้วประเทศอื่นๆล่ะ สัตว์ตรงนี้เนี่ย สัตว์ประจำชาติของของประเทศอื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเรา ผมนึกบอกว่าในการทำข้อสอบอูมาอูไมส่วนหนึ่งเนี่ย เราเราต้องใช้องค์ความรู้ที่เรามีมีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแนวข้อสอบหรือว่า หนังสือที่ไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยจะสามารถ ชี้จุดให้ท่านได้เพราะนั้นข้อสอบเขาอาจจะไม่ได้ออกอังกฤษฝรั่งเศสญี่ปุ่นก็ได้เขาอาจจะออก แถบทางประเทศอาหรับนี้อย่างนี้ก็ได้ ว่า สัตว์ของประเทศนั้นๆเนี่ยคือสัตว์อะไร ซึ่งตรงนี้มันไม่สามารถที่จะรู้ได้ทุกประเทศอยู่แล้วใครจะมานั่งนับ ว่าไอ้ประเทศนี้สัญลักษณ์ของเขาคืออะไรประเทศนี้สัญลักษณ์ของเขาคืออะไรใช่ไหมครับเพราะนั้น มันจึงเป็นส่วนหนึ่งว่าต้องใช้องค์ความรู้ของคน ที่กำลังทำข้อสอบ นั้นๆด้วยว่ามีความรู้กับเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้ไหมนะฮะ เพราะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือคอควายนะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะสัญลักษณ์ประจำชาตินั่นเอง อังกฤษคำตอบที่ถูกต้องก็คือสิงโตนะฝรั่งเศสก็คือ ไก่ลอบสเตอร์ญี่ปุ่นก็คือนกกระเรียนนั่นเอง แพนด้าเนี่ยจะเป็นของประเทศอะไรครับที่เขาส่งมาประเทศไทยแพนด้าเป็นของประเทศจีนนะฮะ อยู่ เพราะนั้นคำตอบที่ถูกตอบข้อคอควายเพราะนั้น ในลักษณะแบบนี้คณะกรรมการเขาต้องการสื่อความหมายว่า ไทยเนี่ย มี ช้างเนี่ยเป็น สัตว์สัญลักษณ์ประจำชาตินะแล้วประเทศอื่นๆเนี่ย ตามขอกขอคงเนี่ย ถูกไหม สัตว์ประจำชาติของเขาเขาการสื่อความหมายแค่นั้นแค่นั้นเองนะ ในส่วนถัดไปในข้อที่เก้า ข้อที่เก้าเนี่ยเกวียนกับล่ม สัมพันธ์กันยังไงเกวียนกับล่ม กอไก่กระดาษกับดินสอ ขอไข่รถบรรทุก กับพืชไร่คอควายเข็มกับด้ายงองูหนังสือกับจักรยาน หนังสือกับจักรยาน เกวียนกับล่มสัมพันธ์ยังไงสัมพันธ์ยังไง คำตอบงองู เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของลักษณะนามคือเกวียนกับหนังสือเนี่ย ลักษณะนามเรียกเป็นเล่มใช่ไหมเกวียนเนี่ยเป็นเล่ม หนังสือก็เป็นเล่มนะ เวลาเราเรียกกันหนังสือหนึ่งเล่มเกวียนหนึ่งเล่ม แล้วล่มล่ะ ล่มเรียกเป็นคันเพราะนั้นก็จะมาสอดคล้องกับจักรยาน ก็เรียกเป็นคันเหมือนกันเพราะนั้น เกวียนกับหนังสือเรียกเป็นเล่มล่มกับจักรยานเรียกเป็นคันเพราะนั้นคำตอบที่ถูกจึงตอบข้ององูกพ ข้อสอบกพคำการออกข้อสอบกพถ้าออกข้อนี้ก็คือพยายามที่จะ สื่อความหมาย ว่า ในลักษณะของ ของลักษณะนาม ให้เราไปดูด้วยพวก มะพร้าวเนี่ยทลาย ข้าวเป็นรวงอย่างเงี้ยครับ ก็ไปดูด้วย คือสื่อความหมายในส่วนของลักษณะนามนั่นเอง ในส่วน สุดท้ายก็คือตัวอย่างที่สิบผมทำมาสิบตัวอย่าง ทั้งสิบตัวอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะผมก็พยายามทำ เนื้อหาออกมาให้ อำนาจสอง เป็นความสัมพันธ์ยังไง กอไก่สำนักงานสามขอไข่รถยนต์ห้าคอควาย ภาพยนตร์สี่งองูวิทยุสอง มายังไงมายังไงข้อนี้ ข้อนี้เป็น เป็นการหาความสัมพันธ์ของการนับพยางค์พยางค์ของคำ อำนาจ ก็คือมีสองพยางค์ สำนักงานมีเท่าไหร่ครับมีสามข้อนี้ตอบกอไก่ รถยนต์มีสอง แต่ไอโจทย์ที่ให้มาเนี่ย คือห้าข้อนี้ยังผิดภาพยนตร์มีสาม แต่ คำตอบที่มาเป็นสี่ข้อนี้ยังผิด งองูวิทยุวิทยุสามนะวิทยุสาม ข้อนี้ คำตอบให้มาสองจึงผิดเพราะนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อกอไก่ก็คือสำนักงานสามเป็นการหาความสัมพันธ์ของใน ลักษณะของการนับพยางค์ ทั้งหมดตัวอย่างที่ผมนำเสนอมาสิบข้อ สิบข้อถ้าท่านดูมาถึงตรงนี้ ท่านก็จะเห็นได้เลยว่า ในส่วนของ อุปมาอุปไมยเนี่ยเป็นลักษณะของข้อสอบที่ค่อนข้างกว้าง คือเขาจะให้ความสัมพันธ์มาแล้วแล้วให้ผู้ที่เข้าสอบเนี่ยหาว่า ความสัมพันธ์ที่เขาให้มาเนี่ยลักษณะยังไง ลักษณะยังไง นั่นนั่นเองเพราะนั้น ตัวอย่างที่ยกมาเนี่ย ก็จะเยอะทั้งสิบแล้วก็ ก็สามารถออกในลักษณะอื่นๆได้ เหมือนกันนะก็ขอให้ท่านได้ไปทบทวนในส่วนของ ข้อสอบไฟล์ข้อสอบที่ผมได้แนบไปด้วยนะ ซึ่ง ข้อสอบตรงนี้ ผมก็อาจจะทำสัก ยี่สิบข้อ นิดหนึ่ง หลายๆท่านก็มามาคอมเมนต์ตรง Facebook ว่าทำไมข้อสอบน้อยน้อยจังผมให้เป็นแนวทางก่อนครับให้ฝึกก่อน เดี๋ยวผมจะให้เป็นข้อสอบ จริงๆจำลองทั้งแปดสิบข้อว่าท่านจะทำได้ไหม คือในลักษณะของการติวจนจนครบแล้วนะทั้งสิบสองหัวข้อผมจะวนมาแล้วก็ดาวน์โหลดไปแล้วก็ลองทำดูนั่นเองนั้น ซึ่งตรงนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าผมให้หลักผมให้หลักไปก่อน ว่าหลักในการทำอนุกรมเนี่ยมีอย่างนี้นะ หลักในการทำโอเวอร์เลทมีอย่างนี้นะนี่คือหลักในการทำโอโอมาโอไมมีอย่างนี้นะ หลักในการทำโอมาโอไมก็มี สองสองอย่างอย่างที่บอกมาแล้วนั่นเองนะฮะ จบแล้วสรุปว่าอย่างไรอ่ะสรุปว่าอย่างไรอ่ะ จากตัวอย่างทั้งหมดสิบตัวอย่างเห็นได้ว่าการทำข้อสอบโอมาโอไม นั้นนอกจากที่เราต้องหาความสัมพันธ์ของกลุ่มคำแล้วยังขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ของแต่ละบุคคลด้วยอันนี้ผมบอกมาแล้วฮะผมบอกมาแล้ว ถ้าคนที่นั่งอ่านอย่างอย่างสัตว์ประจำชาติเนี่ยผมก็ผมก็ไม่อ่านนะ ผมก็ไม่อ่านผมผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องจำไปทำไมไงแต่ถ้าบางคนที่เขาอ่านแล้วเขาจำได้เนี่ยเขาก็จะทำข้อสอบตรงนี้ได้ดีนั่นเองเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ที่เรา ศึกษาร่ำเรียนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆจนถึงวันวันที่เราสอบนั่นนั่นเองว่าเรารู้ทั้งหมดกี่เรื่อง แล้วเอาส่วนตรงนั้นมาประยุกต์นะ เพราะนั้นจึงสรุปได้ว่าการนำข้อสอบโอมาโอไมได้ดีนั้นต้องมีสององค์ประกอบดังนี้หนึ่งหาความสัมพันธ์ของคำที่ให้มาได้ถูกต้องสอง จินตนาการหรือเดาใจคณะกรรมการผู้ออกข้อสอบว่าต้องการสื่อความหมายในแบบใด ตรงข้อสองเนี่ยบอกตรงว่าเป็นเป็นประสบการณ์ของผมจริงๆ อย่างที่ผมยกตัวอย่างในส่วนที่หนึ่งไปอะครับ เรื่องเรื่องต้นไม้กับรากอะครับ เพราะว่าในลักษณะของโจทย์เหมือนกันเนี่ยแต่บางครั้งตอบไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราคิดอีกอย่างหนึ่งไงแต่คณะกรรมการเขาเขาพยายามสื่อความหมายอีกอย่างหนึ่งไงให้เราต้องคิดด้วยว่าไอ้คณะกรรมการเขาออกข้อสอบตรงนี้เนี่ยเขาพยายามสื่อสื่ออะไรให้เรา เขาต้องการข้อสอบแบบคำตอบแบบไหน นั่นแหละครับคือในส่วนที่จะทำให้เราได้คะแนนแล้วก็ตอบคำตอบได้ถูกต้องที่สุดนั่นเอง เพราะนั้นในส่วนของอุมาอุไมก็ขอให้ท่านดาวน์โหลดไฟล์นะในในหน้าเว็บเนี่ยไปทำเป็นเป็นแบบทดสอบด้วย แล้วผมก็จะอัพให้เรื่อยๆนะซึ่งส่วนแรกเราก็เอาหลักการไปก่อนนะทั้งสองหัวข้อนั่นเองนะเพราะฉะนั้นในส่วนอุปมาอุปไมยนะทางไทย เอส ซี ก็ขออสิ้นสุด หรือว่าจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ